อุ้ยสวัสดีคนค่ะ Hi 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 everyone everyone I come back now because I'm so busy. I go to China in Chengdu นะคะ many time นะคะ ซึ่งคราวนี้เราก็จะมาไปที่เซินเจิ้นก็คือ China เหมือนเดิม <laughs> แต่เป็นอีกเมืองนะคะวันนี้นะคะจะเป็นแบบวันครบรอบ anniversary วันนักคลับนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่ากี่ปี I don't know how many year them anniversary, but I go them many times, maybe five or six times already, yes. But this time I have to bring you go to in Shenzhen again for anniversary วันนักคลับค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ผ่านมาทุกอย่างนะ ตอนนี้กำลังจะรอขึ้นเครื่อง แล้วก็ตอนนี้ให้ทุกคนไปดูท่าเต้น I have um dance rehearsal show you first นะคะ I have to learn on clip video and tonight I have to perform in วันนะครับ ไปกันค่ะ ไปดูก่อนไปดูคลิปเต้นยากมาก อืม แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะอุ๊ยวันนี้ผ่านแบบสบายไม่ติดตมตอนนี้นะคะ เราก็มาขึ้นแท็กซี่ ซึ่งอีกแท็กซี่ต้องอีกตึกหนึ่งเราต้องข้ามมานะคะทุกคนค่ะแต่ตอนมาครั้งนี้ ตัวที่สิบสามค่ะคุณแม่ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าขึ้นแท็กซี่อ่ะถูกกว่าตอนที่แบบถ้าเราแบบถ้าแบบมีคนมาเรียกเราว่าเออไปแท็กซี่ไหมแท็กซี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะชิดเรามันก็เหมือนแบบเป็นราคาเหมาๆจ่ายไงคุณแม่ แต่ว่าถ้าอยากจะ save เงิน save เงินมาที่ตรงนี้ค่ะ หรืออยาก save เงินอีกทีนึงก็คือเข้าไปที่ WeChat ใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็จะแบบมีแผนที่ให้เราใช่ไหมก็ที่แบบปลายปลายทางของเราแล้วก็คลิกตรงนั้น แล้วเราก็ต้องไป search ดูไม่ต้อง search มันก็จะมีให้แบบเรียกรถไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะถูกกว่าถูกสุด โอ้ยกูเหนื่อยแป๊บนึงนะคะขออนุญาตขึ้นรถแท็กซี่แป๊บหนึ่งคุยแบบภาษาจีนตัวอีเชียตัวอีเชียเห็นไหมคะหนึ่งนาทีขึ้นแท็กซี่ได้เลย ง่ายมาก เอาจริงๆอ่ะ มาเมืองจีน ง่ายมากไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยจริงๆ ใครคิดว่าอยู่แบบอยู่ยากฉันว่าอยู่ง่าย หรืออาจจะว่าฉันอยู่ง่ายก็ได้ I think everyone, if you come to China, I think it's so easy to live here. Yes, but you have to learn Chinese a little bit because everyone cannot speak English. Today I, I got a taxi. I cannot speak Chinese too. I just show the map to them and them say, "Okay." I just pay from WeChat already. It's so easy. Let's go to hotel and sleep ค่ะ
โอ้
Welcome to China ค่ะ
Welcome to China ค่ Let's go.
โอ้ย I was asleep มามา
Oh my god.
你好 How long you fly?
Yeah. Three.
Three three hour.
Um,
So far นะ
because uh, Shen Shenzhen close to Hong Kong.
Yes,
Yeah.
because last time uh, I come I come to Hong Kong first and driving taxi to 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 Shenzhen the last time. ตอนนี้นะคะเราก็ไปที่โรงแรมแล้วก็ไปหลับขอหลับก่อนสักหนึ่งกลุ่มนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่งานแล้วซึ่งเราไม่รู้อ่ะ คือมันตอนแรกอ่ะชื่อว่าเป็นของวนาปาร์ตี้แต่ไม่ใช่ค่ะ เป็นของ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม Party นะคะ ซึ่งฉันไม่เคยมา ซึ่งเป็นครั้งแรกของวันนี้นะคะ ซึ่งคนตอนนี้คือครบรอบหนึ่งปีของเขาวัน anniversary นะคะ ก็มาเซอร์ไพรส์เขานิดนึง ย่าโอเวอร์ คือแต่แรกซาดิวว่า อุ้ย อันนี้คือวันนาคลับไปมาไม่ใช่ค่ะ เอ ที เอ็ม ค่ะ เหนื่อยจังเลยอ่ะ แล้วฉันก็ได้ไปซ้อมเต้นเพลงเมื่อกี้มาคนเดียวมาแล้วนะคะ เป๊ะมากค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมล่ะ ความสามารถฉันมีล้นเหลือ I can dance this song already ค่ะ But today I will bring to you go to Coco Boy.
My husband.
My wife. Everyone is the bottom. I'm a top. และตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่ซ้อมเต้นกับสาวๆทั้งสองคนนะคะ What's your name again? เหมียว And what's your name? เหมียว นิว เหมียว and นิว My teacher my เหล่าชื่อนะ Let's go ค่ะ ว้ายพูด energy ให้ energy 你好
อ่าสวยมาก
I know
จริงเราสวยมาก
I know 可爱 right นี่นะคะเหมียว and หนิง นิ้ว <laughs> ใจโยนะคะใจโย This first time work together. Woo! But now we I saw my เหล่ากง Hi เหล่ากงเว้ยเหล่าโผเหล่าโผนั่นเหล่ากงเหล่าโผตุ้ยไรเหล่าเหล่าโผอ๋อเหล่าโผเจอคืนนี้เลย อีพวกแกง Today I เจอ big fan. 你好 How are you, ป๊า Nice to see you again. Thank you. 我爱你 I like you more.
You hold her hand to school, but I'ma show you how to graduate.
ตอนนี้เจอแฟนฉันแล้วเป้าเป้าน่ารักมากเป้าเป้า Oh my god เข้าบ้าน More. Yes, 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 yes. เบาๆ you so sexy. Oh my god. อ่าอ่าโอ้ Lord ไว้นี่น่ารักเกินหัวปกจกตา ตา กูบอกแล้ว Good morning ค่ะ No Good evening ค่ะ Now we stay with D Y again. ซึ่งเมื่อวานก็คือ คือเราไม่ได้กินข้าวไง แล้วคืนเนี้ยเมื่อวานอ่ะฉันกินประมาณสองแก้ว ก็ไปเลย ช็อกอยู่เหมือนกัน อ๋ออ๋อไม่สิมันไม่ได้แค่สองแก้วเพราะว่าเมื่อวานอ่ะ we drink a shot too much. You give me a shot. Yesterday you give me a shot too much. Maybe three or four, five shot.
Ah, maybe six.
ว้าว แล้วคือตอนนี้เพื่อนสาวกูก็พาลงค่ะ หาที่ไม่เจอนะคะทุกคนค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศห้างของเมืองจีนค่ะ โอ้โอ้ยแว่นตาสวยมาก Here คือร้านนี้ซึ่งมึงต้องรอคนอีกนานเลย How we can eat round?
No,
Huh?
I'm a female.
No, because we eat only two people. Oh, V I P ค่ะ Superstar อืมคือคนรอเยอะมาก แล้วก็ได้เข้ามากินก่อน นั่นก็เพราะว่าเราก็มากันสองคน มันถึงมีโต๊ะให้เรา เมื่อออเดอร์เสร็จนะคะก็มาเติมซุปเอิงเอยซอสเอิงเอยโอ๊ยโอ๊ย มาสเตอร์เชฟ Too much 谢谢你นะคะเหล่ากงโอ้ยเหล่าผูเหล่าผู <laughs> กุ้งก็สดเกิน สดเกินไป คือเห็นอย่างนี้แล้วไม่ได้กล้ากินอ่ะ Very fresh อ่ะ very very fresh เกินอ่ะ I'm scary to eat อะมามา
Ah, why? 嗯，好吃。
คุณนั่งมองกุ้งดิ้นนะมึง คือฉันก็รู้นะว่า มันต้องมาลงในท้องฉันอะ แต่คือสงสารมันนะมึง <laughs> คือเอาไปน็อกน้ำแข็งก่อนดีกว่าอย่างเงี้ยให้มันแบบไม่ต้องรู้สึกเจ็บอะเข้าใจ feel ไหม เดี๋ยวเอาลงนี้ก็เลย ดูมันทรมาน และอันเนี้ยคือถ้าเป็นทุกหม้ออ่ะ คือเขาก็จะใส่ไอ้หอยมาให้เลย ทุกอัน ไม่ว่าจะเป็นซุปไหนก็แล้วแต่ อาจจะเป็นซุปแบบหม่าล่าเป็นซุป ไก่ซุปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใส่หอยไปในนั้นเลยนะคะซึ่งหอยเยอะมาก มันเราสั่งหอยมาจานหนึ่งอ่ะ ก็เหมือนเป็นการตลาดของเขาไปนะคะ อร่อยมาก I think everyone full but นางอยู่ขึ้นบ้ามึง ใช่อยู่ค่ะ มา ซึ่งเนื้อมันเหลือ มาให้หมดนะคะ นี่
เขี่ยกันกินละค่ะ เอ๊ะ มันแน่นไปหมดเลยเหรอ
ซึ่งจำได้ว่าแบบทุกร้านอ่ะสามารถเอากลับบ้านได้แต่เดี๋ยวก็ถามเพื่อนน้องว่าร้านนี้เอากลับบ้านได้ไหม นางบอกเอากลับบ้านไม่ได้ ว้าว อืม so sweet อ่าเชียเชีย มือเลอะหมด ขอจบการกินข้าวเพียงเท่านี้ เรามาลุ้นกันนะคะว่า เสียเท่าไหร่ How much นี่ เชียเชียค่ะเรากง คือไม่กูให้นางเลี้ยงนะเดี๋ยวกูโอนตังค์ให้นางแม่เพราะว่า นางจ่ายไปเยอะแล้วตอนนี้เราก็ได้ไปห้องน้ำไปล้างมือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป Pop Mart. Now we go into Pop Mart and then last week is a สายชน birthday is my best friends. Today I have to find Digimon.
คือตอนแรกอะจะซื้อดิจิมอนไปให้นางแล้วแล้วคราวเนี้ยกูถามนางจะเอาไหมก็ไม่ตอบไปทีกูก็เลยไม่ซื้อเลยฉันเอาไปของกูเองไปเอามาปุ๊บรอบเนี้ย ก็เลยแบบจะฝากเพื่อนมาก็จะฝากเพื่อนมาซื้อแต่เขาไปมาหมด ซึ่งตอนเนี้ยเรามาดูอีกที่หนึ่งอีกเมืองหนึ่งว่าตอนนี้ที่นี่จะหมดหรือเปล่า
人
อย่าซึ่งที่ที่นี่ก็หมดอีกแล้วค่ะ อีสายชนพลาด จบศูนย์สายชนค่ะลูก ของขวัญวันเกิดหนูไปได้ละ อร่อยมาก 好吃นะ 好喝 right? How say 好喝
好喝，
好喝
好喝，喝 H E，
好喝
喝
老公 how much? How you say how much?
多少钱？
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 钱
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 呃
多少钱？
钱 Q I A N 钱
钱
钱 yes
多少钱
多少钱？
？How you say free?
免费。
免费哥哥小费
นี่ครับ
แบบ哥哥คือเหมือนแบบ哥哥คือเหมือนแบบพี่รัก
พี่หลา
อย่า baby 哥哥小费ก็คือที่รักฟรีฉันฟรีนะ แล้ววันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ พบข่าวยั่วๆพบข่าวเมาใจ ก็คือนอนมาวันนี้ อ๋อ แล้วเราจะไปดูกันว่าวันนี้จะโป๊ะ แค่ไหนเพราะว่าก็คือลืมชามอยู่ ว้าว แชร์ กาแฟกาแฟ ไทยซองไทยซอง Abracadabra, amaunana, abarugaga, every time she said, that's all tonight.
นี่ กาแฟ Everyone บ๊ายบาย Everyone say Everyone say สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ